ครีมอาบน้ำลักส์ collab ชาเม่ ไซคอฟฟี่แพ็ค ครีมอาบน้ำลักส์ กลุ่มเป้าหมาย เพศหญิงที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป สวอชครีมอาบน้ำลักส์ จุดแข็ง เป็นแบรนด์ที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี เนื่องจากความไว้วางใจและความน่าเชื่อถือจากผู้ใช้ ได้รับส่วนแบ่งการตลาดจำนวนมากในหลายประเทศ และเป็นผู้นำตลาดในกลุ่มผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและร่างกายในประเทศต่างๆ เช่น อินเดีย ปากีสถาน บราซิล ไทย และแอฟริกาใต้ มีอำนาจในการเจรจาต่อรอง เนื่องจากสถานะทางการตลาดที่แข็งแกร่ง การจัดจำหน่ายที่ดีของลักส์ขับเคลื่อนโดยระบบการจัดจำหน่ายทั่วโลกของ ยูนิลีเวอร์ ทำให้มั่นใจว่าลักส์จะมีอยู่ในทุกส่วนของตลาด มีการขยายแบรนด์จากสบู่ก้อนไปสบู่เหลว อีกทั้งแชมพูและครีมนวดผม ทำให้ลักส์มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้น ลักส์อยู่ภายใต้การดูแล ยูนิลีเวอร์ ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนลักส์รายใหญ่ที่ให้การสนับสนุนทางการเงินแก่ลักส์อย่างแข็งแกร่งและมั่นคง มีแบรนด์แอมบาสเดอร์มากมายที่ให้การสนับสนุน จุดอ่อน ลักส์อยู่ในตำแหน่งที่เป็นสบู่เพื่อความงาม และเป็นสบู่สำหรับผู้หญิงเท่านั้น ดังนั้นจึงขาดความดึงดูดใจของยูนิเซ็กซ์เพื่อดึงดูดให้ผู้ชายใช้ แม้ว่าลักส์จะพยายามผลักดันตัวเองในตลาดชนบท แต่ก็ไม่ดึงดูดตลาดในชนบท โดยเฉพาะวิธีการออกแบบในการสื่อสารของลักส์ทำให้ไม่ดึงดูดเท่าที่ควร โอกาสจากการเติบโตของตลาดที่เกิดใหม่ทำให้ลักส์ได้รับประโยชน์จากการที่ผู้บริโภคใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นของผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกาย ตลาดผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกายคาดว่าจะเติบโตทั่วโลก ดังนั้นลักส์จึงควรมุ่งเน้นที่การนำเสนอผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกายในรูปแบบต่างๆมากขึ้น และเจาะผลิตภัณฑ์ทำให้มากขึ้น ลักส์ควรมองหาแผนการตลาดและส่งเสริมการขายให้เพิ่มมากขึ้น เพื่อรักษาตำแหน่งผู้นำในการตลาด เทรนด์ใหม่ในพฤติกรรมผู้บริโภคจะเปิดตลาดใหม่สำหรับลักส์จึงเป็นโอกาสที่ดีสำหรับลักส์ในการขยายไปสู่หมวดหมู่ผลิตภัณฑ์ใหม่ อุปสรรค ลักส์เป็นผลิตภัณฑ์จาก ยูนิลีเวอร์ ทำให้มีการแข่งขันกับผลิตภัณฑ์ภายในองค์กร เช่น โดฟ แม้ว่าผลิตภัณฑ์ทั้งหมดจะอยู่ในตำแหน่งที่แตกต่างกัน แต่ก็ยังเป็นการแย่งชิงตลาดของกันและกัน มีการแข่งขันสูงจากคู่แข่งขัน ส่งผลต่อส่วนแบ่งการตลาดของลักส์ ชาเม่ ไซคอฟฟี่แพ็ค กาแฟควบคุมน้ำหนักสำเร็จรูป ทรี อิน วัน กลุ่มเป้าหมาย คนที่ทานกาแฟ ทรี อิน วัน เป็นประจำอยู่แล้ว และอยากจะทานกาแฟที่มีประโยชน์ จุดแข็ง ผลิตภัณฑ์กาแฟควบคุมน้ำหนักชาเม่ไซคอฟฟี่แพ็ค เป็นกาแฟสำเร็จรูป ทรี อิน วัน ที่ใช้เมล็ดกาแฟโคนิลอนโรบัสต้าเข้มข้น นำเข้าจากประเทศบราซิล ทำให้มีความโดดเด่นในเรื่องรสชาติที่อร่อยกลมกล่อมและความหอม เป็นกาแฟที่ไม่มีคอเลสเตอรอล ไม่มีไขมันทรานส์ และไม่มีน้ำตาล ใช้ความหวานจากหญ้าหวาน ผลิตภัณฑ์ชาเม่ไซคอฟฟี่แพ็ค เป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับผู้ที่รักและต้องการดูแลสุขภาพของตนเองเป็นอย่างดี และยังช่วยควบคุมน้ำหนัก ช่วยเร่งการเผาผลาญ ช่วยลดคอเลสเตอรอลและน้ำตาลในเลือด ชาเม่เป็นผู้นำตลาดอาหารเสริมเพื่อสุขภาพและความงาม จุดอ่อน ผลิตภัณฑ์เป็นสินค้าใหม่ในตลาดจึงต้องมีการทำตลาดที่ยากเพราะมีคู่แข่งขันมากมาย ต้นทุนในการผลิตค่อนข้างสูงเนื่องจากนำเข้าเมล็ดกาแฟจากต่างประเทศ โอกาส พฤติกรรมผู้บริโภคเน้นความสะดวกรวดเร็วส่งผลให้ชาเม่ไซคอฟฟี่แพ็คซึ่งเป็นกาแฟสำเร็จรูป ทรี อิน วัน ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค กระแสรักสุขภาพและความงามกำลังมาแรงจึงทำให้มีโอกาสเพิ่มในการทำตลาด ช่องทางการสื่อสารและช่องทางการขายในปัจจุบันเข้าถึงง่ายและหลากหลายเช่น ช่องทางการขายสินค้าออนไลน์ทำให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ง่ายขึ้น ในปัจจุบันผู้บริโภคหันมาใช้สินค้าเพื่อป้องกันโรคเพื่อสุขภาพเป็นจำนวนมาก จึงสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับผู้ผลิตได้ อุปสรรค มีผู้จำหน่ายมากรายในปัจจุบัน มีสินค้าทดแทน เช่น อาหารเสริมควบคุมน้ำหนัก เครื่องดื่มควบคุมน้ำหนัก เป็นต้น ผู้บริโภคมักจะนึกแบรนด์ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว จึงทำให้เกิดการเปรียบเทียบและการใช้เวลาในการตัดสินใจก่อนซื้อ และมีผู้จำหน่ายมากรายในตลาด สร้างผลิตภัณฑ์คือครีมอาบน้ำสครับกาแฟ โดยใช้ชื่อว่าลักชาม กลุ่มเป้าหมายผู้หญิงที่ดูแลสุขภาพผิว บริษัทชามิ่งเวิลด์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายชาเม่ไซคอฟฟี่แพ็ค กาแฟควบคุมน้ำหนักสำเร็จรูป three in one ซึ่งใช้เมล็ดกาแฟโคนิลอนโรบัสต้าเข้มข้นอย่างดี ที่นำเข้าจากบราซิล แต่หลังจากกระบวนการการผลิตกาแฟแบบซองสำเร็จรูป บริษัทจะนำกากกาแฟไปทิ้งโดยเปล่าประโยชน์ ดังนั้นจึงได้มีการนำกากกาแฟไปสร้างมูลค่าด้วยการนำไป collab กับลักโดยที่เราจะนำกากกาแฟที่เหลือจากกระบวนการการผลิตกาแฟของชาเม่นำไปทาครีมอาบน้ำสครับกาแฟของลักทำให้ลักสามารถลดต้นทุนในการผลิตได้ อีกทั้งสามารถสร้างกำไรร่วมกันจากกลุ่มลูกค้าทั้งสองแบรนด์ และในปัจจุบันมักนิยมใช้สครับในการสครับผิวเพื่อทำความสะอาดผิวกาย ซึ่งครีมอาบน้ำสครับกาแฟเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวพร้อมความหอมชั้นเลิศ ช่วยเรื่องการผลัดเซลล์ผิวเก่าให้ดูขาวกระจ่างใส เรียบเนียน และมีสุขภาพดี อีกทั้งยังช่วยให้มีผิวกายที่สวยเนียนนุ่ม ชุ่มชื้น น่าสัมผัส พร้อมเผยเสน่ห์ผิวสวยสะกดทุกสายตา ด้วยการผสมผสานส่วนผสมที่ได้รับการคัดสรรเป็นพิเศษ ซึ่งตรงกับภาพลักษณ์ของลักที่ทำครีมอาบน้ำเพื่อสุขภาพผิวที่ดี และตรงกับภาพลักษณ์ของชาเม่ที่เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนล้วนมีเสน่ห์ในตัวเอง ให้ความสวยงามจากภายในเปล่งประกายสู่ภายนอก คุณสมบัติของครีมอาบน้ำสครับกาแฟลักชาม เป็นครีมอาบน้ำสครับกาแฟที่ใช้สครับผลัดเซลล์ผิวเก่า เผยผิวใหม่ให้ดูกระจ่างใสเรียบเนียน ผิวเนียนนุ่มหอมหลังใช้ มั่นใจในการเผยเสน่ห์ของผิวสวยที่เป็นตัวคุณได้อย่างเต็มที่ และเนียนนุ่มมีออร่าสะกดทุกสายตา น่าสัมผัส อีกทั้งยังช่วยให้ผิวแข็งแรง ซึ่งแสดงความเป็นตัวตนของตัวเองออกมาถึงการเปลี่ยนการอาบน้ำธรรมดา ให้กลายเป็นการปรนเปรอความสุขให้รู้สึกผิวสุขภาพดีเรียบเนียนทำให้ผิวแข็งแรงไม่อ่อนแอง่าย และรู้สึกพิเศษได้ทุกวัน ความได้เปรียบในการแข่งขัน เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่สามารถเติบโตในตลาดได้ เนื่องจากยังไม่มีแบรนด์ที่มีชื่อเสียง แบรนด์ไหนที่ทาครีมอาบน้ำสครับกาแฟและลักก็ยังเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก จึงทำให้ได้เปรียบในเรื่องของการแข่งขัน อีกทั้งสองแบรนด์นี้ มีแนวความคิดที่คล้ายกันคือเน้นไปที่กลุ่มเป้าหมายผู้หญิง ที่อยากมีสุขภาพผิวที่ดีซึ่งเป็นเสน่ห์ที่ใครๆก็อยากมี ยิ่งทำให้การมาของ collab ทั้งสองแบรนด์เกิดความได้เปรียบในตลาดครีมอาบน้ำและตลาดสินค้าเพื่อสุขภาพเป็นอย่างมาก Key Message เผยเสน่ห์ผิวคุณให้มากกว่าที่คุณเห็น